โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ขอเสนอการดำเนินการ เพื่อขอรับการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวน 130 คน ครู 16 คน ห้องเรียน 11 ห้องเรียน โดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิงนิรัชลาบัลลังก์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ประกอบด้วยจำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้รับทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตั้งอยู่เลขที่ 141 หมู่ 4 ตำบลบุฝ้าย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนบ้านโคกสว่าง อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน อยู่ในหมู่บ้านโคกสว่าง มีพื้นที่ใกล้เคียงกับวัดโคกสว่าง พร้อมที่สงบ สะอาด สวยงามร่มรื่น ปลอดภัยจากอบายมุข และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของโรงเรียน โดยทางโรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ ต่างๆ ให้สมบูรณ์ และพร้อมใช้งาน โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ อย่างเต็มที่ มีการบันทึกการใช้สถานที่และห้องปฏิบัติการ รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังด้านคุณธรรม นอกจากนี้โรงเรียนยังอาศัยสภาพแวดล้อม บริเวณอาคารสถานที่เป็นนโยบายในการพัฒนา ทักษะด้านร่างกายและจิตใจ คุณครูและนักเรียนในประจำชั้น แบ่งพื้นที่เขตรับผิดชอบ เพื่อฝึกความรับผิดชอบ และความเสียสละ ความร่วมมือ ครูและนักเรียนร่วมมือกันทำความสะอาด ตกแต่งดูแลเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ได้มีการประชุมวางแผนโครงการด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีโครงการเสริมสูงคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์อยู่ในแผนปฏิบัติการด้วย โรงเรียนบ้านโคกสว่างมีการหาสาเหตุของปัญหาและระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อหาคุณธรรม อัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่ได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก 3 ฝ่ายมาพิจารณาร่วมกัน จัดตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มได้ทราบว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 2 ประการคือ วินัยดี มีจิตอาสา โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ในหลากหลายช่องทางและหลากหลายรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ สังคมออนไลน์ เช่น ช่องทาง Facebook Fanpage ของโรงเรียนบ้านโคกสว่าง และมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียนและต่างโรงเรียน โดยมีการทำ MOU ข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระหว่าง 4 โรงเรียนคือ 1. โรงเรียนวัดหนองแก้ว 2. โรงเรียนบ้านประเทศ 3. โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน และ 4. โรงเรียนขิงกระชาย รวมถึงการสร้างเครือข่ายองค์กรศาสนา ในการเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา ณ วัดโคกสว่าง โรงเรียนได้รับยกย่องและเชิดชูเกียรติผ่านการประเมินคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2561 ได้รับการพิจารณาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และได้รับรางวัลผลการคัดเลือกโรงเรียนที่มีแนวทางปฏิบัติ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เป็นผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านมีงานทำ มีอาชีพ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ด้านที่ 2 ด้านบริหาร ว่าที่ร้อยตรีหญิงนิรัชราบัลลังก์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหาร กำกับติดตาม มีกระบวนการนิเทศติดตามการดำเนินงาน นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหา สาระใบงานวิชาที่สอน การกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน มีส่วนร่วมในการร่วมมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน มีการสร้างเครือข่าย PLC ภายในโรงเรียน และโรงเรียนใกล้เคียง ครูประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์เป็นแบบอย่างที่ดี
ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่มุ่งเน้นด้านพอเพียง ความรับผิดชอบ จิตอาสา